ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
ไทม์ไลน์ มูโนะ ใคร แฮปปี้เอนดิ้งจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โกดังเก็บพลุระเบิดเสียชีวิต สิบสอง รายได้รับบาดเจ็บ สองร้อยหก รายสรุปบ้านที่ได้รับความเสียหาย หกร้อยแปดสิบสอง เสียหายทั้งหมด แปดสิบแปด หลังเสียหายบางส่วน สองร้อย หลังเล็กน้อย สามร้อยเก้าสิบสี่ หลังเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกากระแสในพื้นที่ลื่อแซดนักการเมืองคนดังมีเอี่ยวขณะที่เจ้าหน้าที่เผยสองสามีภรรยาอยู่ต่างจังหวัดวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่เผยสองสามีภรรยาเจ้าของโกดังจะกลับมามอบตัวสังคมแชร์ว่อนสองสามีภรรยากินดีอยู่ประเทศเพื่อนบ้านสังคมแชร์ว่อน ภาพเนื้อหานักการเมืองคนดังมีเอี่ยว วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลจังหวัดนราธิวาสได้ออกหมายจับนายสมปองณกุลและนางสาวปิยนุชพึ่งวีรวัฒน์เจ้าของโกดัง วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บิ๊กโจ๊กยอมรับมีส่วยวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายสมปองและนางสาวปิยนุชพร้อมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมาเลเซียนำตัวมาส่งที่ด่านสะเดา และเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองไทยที่ประจำอยู่ด่านสะเดาได้นำตัวขึ้นรถยนต์ส่งบุคคลทั้งสองไปที่สถานีตำรวจภูธรสะเดาโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรมูโนะอำเภออำเภอสุไหงโกลกตอและจากสถานีตำรวจภูธรสะเดานำเข้าห้องสอบสอบของสถานีตำรวจภูธรสะเดาทันทีโดยใช้เวลาลงบันทึกและสอบปากคำเบื้องต้นประมาณหนึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหารวมเป็นสี่ข้อหาประกอบด้วย หนึ่ง กระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สอง การกระทำผิดและฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนพอ หาคอใต้ที่ประกาศไว้จากกอรมนภาคสี่ สาม นำเข้าและค้าโดยไม่ถูกต้อง สี่ ก่อสร้างและดัดแปลงตัวอาคารโดยอัตราโทษปรับสูงสุด สองแสน บาทและจำคุกสูงสุด สิบ ปีต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรมูโนะได้พาบุคคลทั้งสองขึ้นรถยนต์กระบะตราโล่พาไปดำเนินคดีต่อที่สถานีตำรวจภูธรมูนะทั้งนี้ระหว่างอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรสะเดาไม่มีมวลชนมาโจมตีแต่อย่างใดมีเพียงญาติของบุคคลทั้งสองมาคอยรอรับเพื่อเป็นกำลังใจเท่านั้นสื่อพื้นที่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เบี่ยงประเด็นการรายงานข่าวจากสื่อโดยบุคคลทั้งสองขอติดต่อมอบตัวกับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชา หาการตำรวจแห่งชาติด้วยตนเอง กลัวถูกทำลายร่างกายได้จึงเดินทางกลับไทยทางฝั่งอำเภอสะเดาแทนนอกจากนั้นนักการเมืองคนดังเชิญสื่อขอยืนยันไม่มีเอี้ยวเวลา ยี่สิบนาฬิกาเกิดเหตุคาร์บอบในพื้นที่สุไหงโกลกสังคมแห่ลือแซดะคาร์บอบเบียงประเด็นมูโนะบีอาร์เอ็นยันสักภาพบีอาร์เอ็นไม่ทำแบบนั้นยันฉากที่ถูกกำหนดเบียงประเด็นจากมูโนะบอยบีอาร์เอ็น ชาวบ้านในพื้นที่รายหนึ่งกล่าวว่าสรุปจบของละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเลวให้เป็นเลวให้ได้เงินและอำนาจครองโลกสามจังหวัดจริงไม่มีปลอมประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้และบรรณาธิ หาระหนังสือพิมพ์เคลมิเรอร์ภาคใต้รายงาน